สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่สวนสาธารณะคลองช่องนนทรีในช่วงแรกนะครับ ที่อยู่ติดกับถนนสุรวงศ์อยู่ติดกับแยกสีลมนราธิวาสซึ่งตอนนี้ในจุดนี้เองก็มีการนำสแลนออกไปแล้วครับ สามารถเดินเข้ามาชมความสวยงามที่ด้านในได้แล้วนะ วันนี้ครับผมเองก็เลยเดินเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศบริเวณด้านในให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนจะมีบรรยากาศเป็นยังไง จะสวยงามแบบที่คิดไว้หรือเปล่า ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บนรถไฟฟ้า บี ที เอส ผมเองก็นั่งมาลงที่สถานีช่องนนทรี จากจุดนี้นะครับ ผมเองจะเดินไปที่บริเวณแยกสีลมนราธิวาส ซึ่งตอนนี้จุดนั้นเองก็มีการเปิดให้บริการแล้วครับ ในส่วนของสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีที่อยู่ติดกับในส่วนของถนนสุรวงศ์ ยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ด้านล่างจุดนี้จะเป็นในส่วนของถนนนราธิวาสราชนครินทร์ ส่วนสกายวอล์กจุดนี้นะครับก็จะเชื่อมต่อกับในส่วนของตึกมหานครได้โดยตรงเลยครับ สำหรับคลองช่องนนทรีจุดที่ผมพาทุกท่านมาชมกันก็จะอยู่ภายในกรอบสีแดงที่ผมขีดเอาไว้ครับ ด้านบนจะอยู่ติดกับถนนสุรวงศ์ ด้านล่างก็จะอยู่ติดกับในส่วนของแยกสีลมนราธิวาส แต่ในส่วนของบริเวณนี้นะครับ บริเวณสถานีช่องนนทรีจุดนี้เองก็มีการนำต้นไม้มาตกแต่งเช่นกันครับ แต่ว่าจะเป็นต้นไม้ขนาดเล็กนะ แต่ส่วนที่จะเห็นความคืบหน้าอย่างชัดเจนเลยก็จะอยู่ที่บริเวณถนนสุรวงศ์ครับ ตอนนี้ผมลงมาอยู่ริมถนนนราธิวาสราชนครินทร์แล้วครับ ด้านหน้าจุดนี้จะเป็นในส่วนของแยกสีลมนราธิวาส ซึ่งจากจุดนี้นะครับ เราก็สามารถเดินข้ามทางม้าลายจุดนี้เข้าสู่ในส่วนของสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีได้โดยตรงเลยครับ ฝั่งตรงข้ามกับที่ผมยืนอยู่ในจุดนี้ ก็จะเป็นในส่วนของสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีซึ่งเดิมจุดนี้จะมีสแลนกั้นเอาไว้นะครับทั้งสองด้าน แต่ตอนนี้ก็มีการนำสแลนออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมเองก็สามารถเดินข้ามจากจุดนี้ แล้วก็เดินตามแนวของสวนสาธารณะ เข้าไปถึงบริเวณกลางของสวนสาธารณะที่อยู่ติดกับสะพานลอยได้เลยครับสำหรับใครที่ต้องการจะมาที่สวนสาธารณะจุดนี้ก็สามารถมาแบบผมได้เลยนะครับ เพียงแค่ข้ามทางม้าลายก็เข้าที่สวนสาธารณะได้เลยครับหรือใครอยู่ที่บริเวณซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอยหนึ่งหรือซอยสองก็สามารถใช้สะพานลอยบริเวณด้านหน้าซอยข้ามมาลงที่ในส่วนของสวนสาธารณะได้เลยครับ ตอนนี้ผมข้ามถนนเข้ามาภายในสวนสาธารณะนะครับ ด้านหน้าจุดนี้จะเป็นทางเดินนะที่จะตรงเข้าไปสู่บริเวณด้านใน ซึ่งตอนนี้ก็สามารถเดินได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่มีสแลนมาปิดกั้นเอาไว้ ซึ่งเท่าที่ผมดูในตอนนี้ บริเวณน้ำก็จะมีกลิ่นค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลยครับ และผมเองก็จะเห็นว่าในส่วนของต้นไม้ในจุดนี้ หลายๆต้นก็ตายไปแล้วนะครับ แห้งตายไปหลายต้นเลยครับ ข้อมูลจากทางข่าวสดออนไลน์นะครับ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กล่าวความคืบหน้าโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรีว่า เนื่องจากงบประมาณมีไม่เพียงพอ จึงดำเนินโครงการดังกล่าวเท่าที่จำเป็นเท่านั้น จากเดิมโครงการใช้งบประมาณอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท จึงตัดให้เหลือ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท และลดระยะทางจาก สี่จุดห้า กิโลเมตร เหลือ สองจุดหก กิโลเมตร ส่งผลให้โครงการดังกล่าวจะเหลือแค่ สาม ช่วงดังนี้ครับช่วงที่หนึ่งนะครับ จะเป็นช่วงจากถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอยเจ็ด ระยะทางจะอยู่ที่ สองร้อย เมตร ซึ่งในจุดนี้นะครับ ก็เปิดให้บริการไปแล้วนะครับ และช่วงที่สองก็คือช่วงที่เรามาถ่ายกันในวันนี้ครับ ช่วงจากถนนสุรวงศ์ถึงในส่วนของถนนสาทร ระยะทางจะอยู่ที่ แปดร้อย เมตร ค่าก่อสร้างจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ล้านบาทครับ และช่วงที่สามก็คือช่วงจากซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอยเจ็ด ถึงในส่วนของถนนจันทร์ ระยะทางจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ค่าก่อสร้างจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ล้านบาท ส่วนอีกสองช่วงที่มีการตัดออกไปก็คือช่วงจากถนนจันทร์ถึงในส่วนของถนนรัชดาภิเษก ระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร ค่าก่อสร้างจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท และช่วงจากถนนรัชดาภิเษกถึงในส่วนของถนนพระรามสาม ระยะทางจะอยู่ที่ เก้าร้อย เมตร ค่าก่อสร้างจะอยู่ที่ สองร้อย ล้านบาทครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงในส่วนที่อยู่ติดกับสะพานลอยนะครับ ใครที่อยู่ที่ซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอยหนึ่งหรือซอยสอง ก็สามารถใช้สะพานลอยด้านหน้าซอยมาลงที่บริเวณจุดนี้ได้เลยครับ ด้านหน้าในจุดนี้นอกจากต้นไม้บางต้นที่ตายไปแล้ว บางจุดก็จะมองเห็นในส่วนของดินด้านล่างได้เลยครับ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะมีการนำต้นไม้มาปลูกเพิ่มนะครับในบริเวณบางจุด ซึ่งจุดนี้แต่เดิมก่อนที่จะมีการพัฒนาขึ้นมา ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ด้านนี้จะเป็นด้านที่จะตรงขึ้นไปทางถนนสุรวงศ์ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมจากบริเวณในจุดนั้นกันดูบ้างครับ สำหรับโครงการเองก็ได้ดำเนินการตั้งแต่ในสมัยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง อดีตผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ให้ดำเนินโครงการระยะทาง สี่จุดห้า กิโลเมตรงบประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยรูปแบบของโครงการนะครับ จะเป็นการปรับภูมิทัศน์สองฝั่งข้างคลองช่องนนทรี ด้วยการสร้างทางเดินวิ่งออกกำลังกาย มีจุดนั่งพักผ่อน มีกล้อง ซี ซี ที วี ไฟส่องสว่าง และต้นไม้ยืนต้น โดยขณะเดียวกันมีการปรับปรุงคุณภาพน้ำในคลอง โดยการให้สถานีสูบน้ำอยู่ที่บริเวณนี้สองแห่ง ก็คือสถานีสูบน้ำสาทร และสถานีสูบน้ำช่องนนทรี ถ่ายเทน้ำในคลองดังกล่าว ซึ่งโครงการนี้นะครับ ก็ถูกวิจารณ์ว่าใช้งบประมาณสูง และมีการทำประชาพิจารณ์ประชาชนที่เกี่ยวข้องน้อยมากครับ ขอบคุณข้อมูลส่วนนี้จากข่าวสดออนไลน์ด้วยนะครับ ซอยฝั่งตรงข้ามด้านนอกในจุดนี้จะเป็นในส่วนของซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอยหนึ่งซึ่งออกจากซอยมาก็จะพบกับสะพานลอยมาลงที่จุดนี้ได้เลยครับสำหรับทุกท่านที่ชมคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงก็มาแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้นะครับว่าส่วนนี้ถูกใจทุกๆท่านหรือเปล่าหรือมีอะไรที่อยากให้ปรับปรุงผมเองก็มาอัปเดตให้ชมกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เปิดให้เข้ามาได้แล้วนะไม่มีการนำสแลนมาติดในบริเวณนี้แล้วครับสามารถเข้ามาชมได้แล้วแต่ผมว่าเวลาที่เหมาะที่สุดน่าจะเป็นช่วงเย็นนะถ้าเป็นเวลากลางวันนี่จะร้อนมากเลยครับในจุดนี้ สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับและถ้าทุกท่านที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าอยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่ว่าก็จะสลับสลับกันไปนะครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่องฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ